สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามารีวิวฟองน้ำมหัศจรรย์
ครับวันนี้เราจะมารีวิว ฟองน้ำมหัศจรรย์ Mrs.WOW
Mrs.WOW เราจะมาเริ่ม
ครับคราบ
ขัด คราบ
รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
กัด ล้อ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นคราบสนิมที่เป็นคราบไว้นาน ฟองน้ำมหัศจรรย์นะครับ ใช้ง่ายแค่ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็ลงมือ ถูคราบสกปรกไม่ต้องใช้น้ำยาใดๆในการผสมนะครับ ใช้น้ำเปล่าๆเราก็สามารถขจัดคราบสกปรกได้ทุกคราบสกปรกครับ สามารถขัดคราบสนิมนะครับ ความแตกต่างนะครับ